เย้วันนี้พบกับผมวัยรุ่นลำลูกกาเป็นไงอีกเช่นเคยป้ายกรุงเทพ หน้า MU-X นะแบบรอๆตอนนี้ผมอยู่อะไรวะอุดรนะ ลูกค้าเข้ามาหาผมนี่ มาทำโบวิสอ่าลูกค้าเอากระป๋องมาเกตมาใส่ด้วยผมใส่ให้เอามาให้ผมใส่ให้นะ อ่ะลูกค้าโบวิสอันนี้เครื่องสามพัน สองพันยี่สิบอ่าหน้า MU-X แบบหล่อๆเลยมาฟังเสียงหน่อยวัยรุ่นมานี่มานี่ ไงรถคอกรถคอกลืมบอกตอนเดียวไงอย่างจ้าบ อ่าฟังเสียงหน่อยครับไปไปเพลงดูข้างหลังเลยฟังหลังเลย อ่ะเป็นไงเดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทดีกว่าเดี๋ยวนั่งลงนี้แหละอ่ะ เป็นไงเอ้ยแจ๋วฟังเสียงเลยดิ เอ้ยเป็นไงเป็นไงหวานเจี๊ยบอ่ะเดี๋ยวจับเดี๋ยวดับให้ดูเดี๋ยวดับให้ดู อือหืออย่างเล้า โอ้ยหวานแม่เถอะวะฟังเสียง อ่ะโคตรโหดเป็นไง สนใจติดต่อเข้ามาครับนี่นี่ add ไลน์หน้าอะไรวะ หน้า TikTok ผมเลยนี่ add ไลน์มานะไปรุ่นนะดูหน้าอีกทีดูหน้ารถอีกที เฮ้ยมันเกินนะมันยากเกินเลยนะเนี่ย หน้า MU-X อย่างหล่อมาจากกรุงเทพนะขอบคุณลูกค้ามากครับผมสวัสดีครับ
บาย เหยินลำลูกกา